สวัสดีครับ พบกับพระรองกับกองขยะนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้ขับรถผ่าน อ่า จังหวัดนครพนมนะครับ ในช่วง อ่า อำเภอ นครพนมเนาะ พระรองกับกองขยะ ได้จอดรถเบิ่ง อ่า โบสถ์สแตนเลสนะครับ วัดพระธาตุน้อยศรีบุญเรืองเนาะ อ่า เป็น โบสถ์ที่สร้างจากโลหะสแตนเลสทั้งหมดครับ พระรองกับกองขยะ ขับผ่านก็เลยถือโอกาสได้นมัสการ พระธาตุน้อยศรีบุญเรืองเนาะ ลวดลาย ของโบสถ์นี่โอ้วิจิตรงามตาแฮงพี่น้อง พระรองกับกองขยะก็คิดว่าในเขตอีสาน เฮานี่คือสิ บ่มีแล้วเนาะ เอ่อ แนวคิดของโบสถ์สแตนเลส แนวนี้ พระรองกับกองขยะก็ได้ เอ่อถือโอกาสถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆแฟนคลับ เอฟ ซี ของพระรองกับกองขยะเบิ่งนะครับ เป็นที่แปลกตาเนาะที่ เอ่อสร้างโบสถ์ได้ ได้ ได้งามเนาะ เป็นสแตนเลสทั้งเบิดครับพี่น้อง ลวดลายวิจิตรงดงาม พระรองกับกองขยะ บ่เคยเห็นเนาะ ก็เลยว่าเอ่อเพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้ใดที่ผ่าน แถวเอ่อนครพนมเนาะ วัดพระธาตุน้อยศรีบุญเรืองครับ ปักหมุดลงไปเบิ่ง มานมัสการได้ครับ งดงามอีหลีครับเหลื่อมภาพภาพเลย สวยงามสวยงามสวยงาม พระรองกับกองขยะบอกต่อนะครับ ผู้ใดสายบุญอ่าแวะเบิ่งความงดงามและไหว้ขอพร พระธาตุน้อยศรีบุญเรือง ห่างจากอ่าพระธาตุพนมน่าจะประมาณสามสิบ สามสิบโลนี่แหละครับพี่น้อง ขับรถออกไปเส้น จะเข้า จังหวัด เข้าตัวจังหวัดนครพนมเนาะ งดงามอีหลี ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้ใดขับผ่านก็สามารถอ่าแวะกราบนมัสการขอพรจากพระธาตุน้อยศรีบุญเรือง ด้วยนะครับ พระรองกับกองขยะคิดว่า ในโซนอีสานเฮานี่น่าจะเป็นอันซีน จุดเช็คอินหนึ่ง ของคนอีสาน ของจังหวัดเอ่อนครพนมครับ ติดริมน้ำโขง
พุทโธ พุทธัง
ร้านอาหารก็มีแต่ร้าน
ไขนะโมไขอนุภาพ
แซ่บๆเนาะ
ขอให้หาบดังหนากองไส้
ลองแวะมานมัสการเบิ่งครับเช็กอินเบิ่ง
ขอให้ใสงามดีอองตอง
พระรองกับกองขยะ
ขอให้ซองสอดพอปัญหา สาธุเด้ออินท่านางแทน
เชิญชวน ผู้ใด
แก้วแก่นทั้งสาม
ผ่านทางนี้ก็ แวะ แวะเบิ่งครับ
อารามวิเศษ
งามอีหลีครับงามอีหลี
เกตแก้วจุฬา
ไปแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามพระรองกับกองขยะทุกช็อต
เทวดาอินพรหมพำพร้อม ฝูงคามีใจอ่อนน้อมขอไหวทุกองค์
ของการเดินทางนะครับ
มีใจจงขอให้เห็นทุกศาสตร์อย่าได้ประมาทคุณแก้วทั้งสามขอให้ปัญญาข้าเลือดล่ำเหมือนแม่น้ำใหญ่แสนวัง
ของการทำงาน ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ
โอมสหาสหายะ